เอาขอเสียงพี่น้องบ้านโกธาเนี่ยเร็ว
บ้านเกสรน้ำกันสองมือสามมือ
เออบ้านเกสรเนี่ยขอเสียงแน่
นี่
โอ้หลายคือกันอย่าหาให้แพ้บ้านหนองกรุงเด้อ
พี่น้องน้องกรุงบ่มาอยู่ที่มือตรงมาดิ
มาเลยแม่น้องบ่มาจังเลยเอาขอเสียงพี่น้องบ้านหนองกรุงมาบ่
เอา มาอยู่
นั่นก็แสดงว่าเขาเรียนดีเพิ่นจะนำมาเรียนดี
บ่แม่นเด้เพิ่นบ่มีหม่องไป
<laughs>
คือจังสี่พอลุงบัดเนี่ยบุญใหญ่บัดเนี่ย
เดี๋ยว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 สักคนเอาฮะ
คอยที่เว้าสู่ฟังบุญพระเวทพอลุง
เออผู้ไหนพ่อลุง
เจ้าตัว
โอ้ยเจ้าหาไอ้ฮือเอิ้นข่อยจะได้มาเอิ้นพ่อลุงจังสันเจ้าไปอยากอายข่อยตีข่อยผู้ยาผู้ยิ่งได้ดีด
ผู้ยิ่งบอก
เออผู้ยิ่งแล้วจะไปเห็นตีอีปีเจ็บงามขาอยู่นี่
ขอ ขอโทษเจ้
เนี่ยจะมาเอิ้นเจ้เจ้ได้ข่อยบ่แม่นกะลี
เอาสองก็ได้
ซอกกับบ่แม่น
เอิ้นอะไรสั่น
มาดาม
ปานมาเอ๊ะแปลว่าอย่างมาดามเฮ้ย
กะลีคือเก่าหั่นล่ะ มื้อนี้เป็นมื้อบุญมื้องานของข่อยดีอกดีใจซะฮะ
บุญเดียว เอาพี่น้องกูท่าบุญพาเวทเพื่อนเชิญพาเวทเข้าเมือง
พระเวทนะของพี่น้องโกท่าบุญของข่อยก็ตั้งหากจ้างหมอลำมาสองคณะมาประชันกัน
บอก แบบไหนเจ๊
เอาลำซิ่งเอาใจวัยรุ่นหมอลำปูเอาใจผู้เฒ่า
เออ บอก
แมนแล้วเฮ็ดบุญหาผัวตัว
เออ น่ะหัวตายเห็นบ่พี่น้องการล่มหายตายจากเป็นเรื่องธรรมดาฉลองอาทิเก็บดุเก็บดุ
บ่ บ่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 แม่นผัวตายบ่แม่นสลองอัฐิอัดดากอหย่างทั้งสิ้น
จะไปบุญหาหัว
เอาก็เฮ็ดบุญหาผัวแล้วข่อยบ่ทันได้มีผัวคนละจ้างหมอลำมาประชันกันบักไดรอๆเต้นนะฮั่นเมาเหล้าแล้วข่อยก็สิจับเอาเป็นผัว
เฮ็ดบุญหาเอาผัว
หาเอาผัวบักไดรอๆมาเต้นข่อยจัดการหมดเลย
ด้วย วันที่วาเลนไทน์ด้วยเอาสมหวังนะเจ๊นะ
เออต้องสมหวังแหม่
เออเนาะ
มื้อนี้คือกันเด้อผู้ใดมาเที่ยวงานมื้อนี้วันวาเลนไทน์ผู้หญิงขอให้ได้แฟนกลับบ้าน
ดีแล้ว
ผู้ชายก็ขอให้ได้แฟนกลับบ้าน
ดีแล้ว
สาธุนะใครที่เป็นกระเทยก็ขอให้ได้แฟนกลับบ้านเหมือนกัน
เอากระเทยก็ได้เจ๊
ได้เลยเนาะได้ผลสุขทุกคนก็จะว่า
เนี่ยถ้ากูมีอยู่แล้วเดี๋ยว
เอาผู้มีอยู่แล้วก็มีเติมไปอีกส่วนตัวนะฮูเอาผู้ไหนจะได้ผัวเติมยกมือบังกันนะ
มีเยอะ
โอ้หลายหลายหลายผู้ใส่บางคนกับอกหักคือกันเด้อ
เอามาสิบ่า
เอาก็อกหักใส่วันบ้านเลนไทยเนาะฮือ
มีเนี่ย
เอาอีหลีเหลียวผู้ใดมีเมียนะมีเมียไม่เลียเหมือนกับกินเบียร์ไม่ใส่น้ำแข็ง
ขออีกรอบขออีกรอบ
มีเมียไม่เลียเหมือนกินเบียร์ไม่ใส่น้ำแข็ง
ลุยลุยในวัดเฮ้ยในวัด
ผู้ยิ่งคือกันมีผัวไม่เด้าเหมือนกับกินเหล้าไม่ใส่โซดา
เล่นใส่วันวาเลนไทน์เลยเหรอ
ใส่วันวาเลนไทน์
เอาบุญเจ้า
บุญคอยคอยแจกการ์ดดิดเอ้ยแสนกว่าซ่องผุดตัว
วันนั่นบอก
เซินท่านนายกท่านผู้ว่าแน่ท่านสอสอ
เออ ไม่ท่านเลขาท่านนายกอบจมาแทนเพิ่นติดติดงานขายหมองและบน
เลขาไอ้นายกอบจคอยกระเซินมากคือกัน
ละเลขาท่านพัฒนา
แมนสร้างเหลา
แมนอีพออีพอเอกราชกับท่านพอเฮ้าอีพอนั่น
เออเอกราชเพิ่นก็ได้เป็นสส
แมน
ลูกชายเพิ่นก็ได้เป็น
นายกอบจ
นายกมาสันทอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งงานข่อยบ่มีเหล้ามียาเด้
ซอยกันซอยกัน ครับ โอ๊ตสว่าแน่แม่
เอาคันมีปั๊บท่านได้โดนจังไว้ก็ฆ่ากัน
ยากตำรวจแล้วยากสอหอ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
อะไรนั่น
คิดเงินให้ได้ทอง คิดทองให้ได้ เงิน ขอให้ไหวทองจงเจริญใจโยใจโย
จะเป็นว่ามีเราเนาะ
เบ้ากับพ่อใหญ่ดิดจำจำอยู่บางหนึ่งบางงานข่อยบ่มีเหล่าไปเมามาแตะใสละโต
สวัสดีแม่เจ้าภาพ
เออเจ้าภาพพันละ หนีสักวันข่อยบ่มักเหล่าข่อยบ่มักยาหนีสักวันเศร้าเหล่าจังมาใหม่
เอาสวัสดีจังไหนกลับมาย่ำเลยสิบ่บุญแล้วก่อนเถอะ
โอ้ยบุญแล้วก่อนจังไหนเนาะเฮือข่อยบ่มักคนเหล่าบ่ได้ไปไปชิวชิวชิว
ไม่กันโอ้ยจะต้องรังเกียจกันหลายต่อกันบ่มีธุระกับบ่มาหรอก
ธุระหยัง
จานใช่ครับจานเติงมันฝากมานี่
โอ้ย
โอ้ซอง
ซองข่อยก็ลืมข้าวเนาะแต่ตั้งมาแจกผู้ใดเนี่ยตั้งมาแสนคู่ซองผู้เนาะ
พูดแล้ว แล้วเจ้า
โอ้ย
เอาเปิดเปิดเปิด
เป็นอะไรดอก เพิ่นก็ฝากมาโฮมกันมาสามคนมันว่า
ระดับผู้บริหาร มีสำนันได้ลุย
ฮะ
มีสำนัน
เอาคือสิหน่อย
สี่สิบบาทไหม
ไอเดี๋ยวตัว
เนี่ย
เท่าไหร่นี่
พอเห็นละ
ไอ้เศร้าบาทนี่นะ
เอาเขาขายของบ่เคยเห็นเขาขายของตลาดเช้าเดียว
ขายแบบใด
สามถุงยี่สิบ
โอ้ยมันมาซาสิหน่อยพอตั้งมาสามคนห้อมบุญยี่สิบมันเปลี่ยนไปได้หรือ
เป็นไปได้แล้ว
อุ้ยเอาไว้สนกรรมดีก็กรรมตูด
อันละว่าอันสิ้นมันเอามาออมเลยเลยจากตอนละว่า
แม่นหยังล่ะนี่
ถุงมาใส่สิ้น
บาทเศร้าบาทเอาถุงมาใส่สิ้น ถุงไงป่ะนี่งัวสามตัวมันสิเต็มถุงเจ้าบ่ล่ะ
เอาแล้วแต่สิพิจารณา
เอาไปนั่งขาจะเข้าเดี๋ยวข่อยสิบอกแม่ครัวจัดการให้ดอก
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม
เนาะ
ไอ้เรื่องหมอลองหมอล่ำมันเดือดข่อยแห้งแล้วมันขึ้นนานมากแต่ข่อยย่านงานข่อยเจ๊งอยู่
โอ้ยเพิ่นกะสิเดินทางไกลตัว
โอ้ยสิไก่อหยังกว่าหน้าหาหกร้อยกิโลนึงเนาะ
เพื่อนมาสีเกตนั่นมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วหมอลำมาแล้ว
โอ้ย
หมอลำมาแล้วหมอลำมาแล้ว
ไอ้คุณหมอลำขา
อีหยัง
อากาศบ่หนาวไปหยังคือจังสันหนาวหนาวมาจังสี่
ย่านเพชรบ่เหลี่ยม
มันเหลี่ยมเวลาเศร้าสันซะ
ที่
ไอ้หมอลำอีหลีล่ะวัดตี
โอ้ยแต่งตัวแบบนี้ไปตัดอ้อยหมาก็ไล่ยำก็เท่านั้นเนาะ
คันว่าเป็นหมอลำคือบ่แต่งตัวให้เป็นระเบียบ
เป็นระเบียบเจ้าไหนข่อยอยู่ปฐม ไม่ใช่อันนี้
มันบ่เป็นจังสันทพิปอบ
เขาจังไดครับ
เป็นระเบียบเรียบร้อยนี่แม่ซีบรูดขึ้นให้มันเป็นระเบียบหน่อย
มันหูดบ่ได้
เป็นหยังก็หูดบ่ได้
สุดผู้ชาย
คือว่าสูตรผู้ใส่
สุดขับ
เอาปล่อยไปสัน
เออก็สั่นกันจึงข่อยกะทิแม่นสุดบริสุทธิ์เนี่ย
แม่นหยังนอกคือว่าสูตรบริสุทธิ์
สุดฟิต
เป็นฟินให้มึงอ้วนร้อนต่อไอ้คือ
กะไข่ก้อนแม่เจ้าภาพอยู่จังไหนจังใส่สุดไม่ลูกอ่อน
จังไหนจังว่าใส่สูตรแม่ลูกอ่อน
สุดหลวม
เจ้าก็คือกันละเพราะคือว่าสิบ่ทวงเจ้ามาได้ใส่สุดพระเอกไงงามแท้
เอาสุดหยังสุดพระเอกไง
ไหมไทย โย่ไอ้หมอลำอีหลีละว่าตี
อีหลี
หมอลำอีหลี
เอามาแล้วก็ล่ำสลับาดหีเนี่ย
เอาคือสีเขียวคักเขียวแน่เนี่ยจ้างด้ามสามแสนแปดนี่คือสีเขียว
ฟา ดมาสร้างกาว่าดามแต่สามแสนแปดสุว่ากูจะหาเงินสามแสนแปดได้หมวยกูจนขูผุนตัว
เขียวคักเขียวแน่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยากอีกต่อ
แม่เจ้าภาพ
เหยียบตาหมากกูสละเหอ
เป็นแต่ไรบ่สิ้นนะ
ออกเศร้าบาทมาถามหาสิ่นเลยไปนั่งถ่าจักว่าบุญไอ้ไฟไอ้ไฟมักสมมาแล้วไป
ไป
ยัง
ถ่าไงไหนเขาเอิ้นไปหาเขาซะก่อน
ไปไหมไอ้ไฟ
บ่เห็นหง
เออมันสิบ่แล้วเด้อ ไฟไฟอยู่หันน่ะไปไปยกเหล่ากับมู จะกินหลายเด้อ
กินอะไรเนี่ยมันสิ
หากมันนี่ยากอีกเด้อ
มันสิหักใส่เพื่อนเล่น
เออเอากินกินซัมบอนอกันมันบ่มีเงินน่ะนะ
เอา
หนึ่งสองสาม อึกอ่า
เออ
น้ำจะจื้อบัดเนี่ย
กินเป็นเนาะ
อุ้ยน้ำบ่ต้อง เออ
บ่ สารคามน้ำบ่ต้อง
เอาสารคามจังไหนคือว่าอยู่ประเทศพุ่น
สุดยอด
เอาล่ำเลยบัดนี่
ครับเดี๋ยวไปเอามาไล่น้ำแม่จะเข้ากัน
เออไปได้ที่ไหนแม่
เอานี่มาไล่พร้อมอยู่ตี
เอาแม่เพิ่นตามมาแต่พุ่นเมื่อคืนนี่
โอ้ มีแล้วเนาะ
โอ๊ย
สีเกตพุ่นน่ะ
แม่สีชมพู
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เออ
ฟาด
คุณแม่
อ่า
บุจักมีแม่ฮักดีเนาะ ฟาดระยะเลยตัว
เราให้ซุมือ
ตี
พ่อ เพิ่นให้หลานน้ำบ่พ่อ
เพิ่นฝากมาให้ตัวน้ำตัว
นี่ล่ะแม่ผู้นี้เพิ่นดีขึ้นหยังขนาดพ่อไปได้เพิ่นก็ให้ลูกแบบนั้น
อืมมา
ตีตีเออไอ้ผู้ย่างไปเพิ่นปกครองตี
กล้องจังไรตะเกิบมันยังบ่ใส่
ไอ้ของหนูเดี๋ยวพ่อ
เอาใบพัน
เอาใบพันจะไหนใบยี่สิบตัวนี่
นั่นล่ะเพิ่นพันมาให้วังหัน
จะมีก็เอาแล้วสู้ก็ได้ เอารับเลี้ยงนี่แล้วค่อยขอลองเยอะๆพอ
เรื่องใด
เอาเรียกสังท่องงอปลาเอาตอนรถจะหน้าเรียกครู
เรื่องคอยถนัดตัวนี่
อาตี
เมื่อคืนล่ำอยู่ศรีสะเกษ
เป็นยังไงล่ะ
เรื่องนี่ละ
เออ
ล่ำแล้วเนี่ยมูเศร้าเขาจะมาเซ็นสัญญาต่อร้อยยี่สิบเจ้าภาพ
ปาดเป็นตะสอนแสดงว่ารับมวนค่ะตัวนี้เนี่ย
โอ้ยจากมวนมามวนแล้ว
ตี
มวนคือยังนี่เลย สังท่องมาปลาเนาะ
อันเป็นอย่างอีกเดี๋ยวนี้
เจ้าภาพ
มาเอียงละงังละงังคือยังรถแหบหักแท้
เออเพียสิเน่าละ
สแตกเหล่าขาวไปโบกหนึ่งยางเซ่โศกเซ่ไซมันบ่เนาดอกคอยแซ่ไปซ่องฟิตดังดี ไปนั่งซะก่อน
โอ้
ผู้ใดล่ะ
ย
เฮ้ยกูจะไม่สั่งคักดิว่าเขาว่ามักอบตอบเตด
เนี่ย
โอ้นี่บ่เฮ็ดทางพ่อเอ็ดเลียด
เออบ่ซ้ำเตร็ดนี่อบตร
โอ้ยกูอยากมีเตารีดเด้
เป็นยัง
รีดนาอบต
มันอยู่ตะไหนตัวเอาล่ำเลย
เอารับเลยเนาะเอาเอาอาจารย์เฮาทำมาหากินเฮาล่ำเรื่องต่อก่อน
เยี่ยม
สังทองงอปลา สวัสดีเด้อพี่น้อง เอ้ย พ่อหรือแม่ทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยายผู้นั่งฟังหมอลำเลือง
บ้านน้ำเพิ่นมักล่ำ
โอ้ยเสียงบดีอภัยด้วยเป็นเบาหวานเศร้าไม่ไหม
อ่ะเดี๋ยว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 
พ่อแม่เอ้ย
เดี๋ยว คอยว่าบ่ต้องล่ำดอก
เป็นหยัง
ล่ำไปจะไม่ก็สิหอบหอบขึ้นคันว่าเบาหวานซักตายค่าหันมันบ่คือ
เบาหวานมันบนเบาหวานธรรมดาเด้
เบาหวานจังได
เบาหวานความดันไขมันเลยหัวใจ
ปาดเอาจังสิไม่หยังอีกเดี๋ยวนี้
เอียงบัด
เจ้าภาพ
เออ
เอ๊ะกันเสียนบ่คือกับขาจักกันเลย
เอา ขาจักเนี่ยคอยก็สิให้ดอกคอยสิให้ฮอดพักขี้เหล็กผู้ใดไปแจงไส้หั่นน่ะ
เออจานใช่แล้วคือตอนนะ
เออเอาจักสิเอาเขาเลี้ยงซะ
เขาเลี้ยงเล่นเนาะ
จ้าจวดจ้านเลย
ขันมันจำบ่ได้ไรขอเอิญแม่สิผู้มาจำซอยนี้แล้วให้จำได้ก็กูเนี่ย วัฒนกาบกรมพนมไสเหนือเสียนในบทเรียนนิทานเดิมมาทรงเสริมศรัทธาไว้
เออมวนตัวละ
ผู้มีใจประสงค์ดามทั้งสิทธาไม่อบอุ่นขอการรุ่นกราบแท่เท่าอนาเจ้าคู่สุคน
เออ
ข้าพเจ้าให้นามอยู่แล้วว่าพญาสาโท
ไม่
ทุกมือทุกเว้นก็ไป
สามมนสามมน
ฮะ ฮะ
สามมน
สามน
เออ
จังแล้วถือกินน้ำอบตห้วยห้วยอยู่ข่อยกะหลงแหละเนาะ
สเตียกเรา
ข้าพเจ้าให้นามอยู่แล้วว่าพญาสามนปกครองบ้านปกครองเมืองมาเป็นเวลาซ่านาน
โดนเติบ
มีลูกสาวน้ำกันอยู่เจ็ดคน
จิตคน
ส่วนว่าหกคนเนี่ยแต่งการแต่งงานไปแล้วว่าไงว่าลูกสาวคอยหกคนเขาเอาไปเซิงเรียบร้อยเหลือลูกสาวล่ารจนาไผสิมาเป็นครูเซินมาเป็นมอมสู้หนูล่ารจนา
ก็เปลี่ยน เออ
นี่ล่ะลูกล่าพ่อขอถามจากใจจริงนะลูก
ถามหยังเพคะ
มึงบ่คิดอยากได้ผัวน้ำบ้านน้ำเมืองเขาบ่
ลูกยังเล็กค่ะ แล้วพ่อท่านมีอยากได้ดอก
บ่ บ่อยากเซิงจากเม็ดเลยเป็นบ่
เออ
อ่ะพ่อนี่หาองค์ซ้ายร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมืองมาให้มึงเรียกผู้ใดมึงกับบ่มักผู้ใดมึงกับบ่เอา
เออ เออ
เหลือผู้เดียวอยู่หัวให้ไปนาคือบักเงาะมึงมักบ่บักเงาะ
ลูกบ่มักบักเงาะเพคะ
เนี่ยมึงบ่มาบักเงาะมึงมักหยัง
มักบักทุเรียนเพคะ
อีหาทางทองเอ้ยหมังเงาะที่พอมึงมาเนี่ยคนมันปากคือตัวดำๆมันเบาบ่ได้บ่แม่นแนวสแตก
อี
ทุกมันเอาอย่างเดียว
มึง มึงต้องเอาผัว
ลูกว่าเอาเพคะ
สวัสดีค่ะมารับสิ่งมาแล้วค่ะ
อ๋อเอาบ่ได้ พอบ่ยอม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมารับสิ่งมาแล้วค่ะ
เกือบงานกูห้างวันสิพ่อมาก
โอ๊ย หากินแม่มึงเอ้ยจะได้สิมาสู่ปูใส่หมากันนี่แม่
อ้าวอีห่าเนี่ยมันมันสิฝันเห็นแห้งที่มันเนี่ย
บอกกับเปลี่ยนอยู่ว่าแม่นหมา
หมาจังไหนพอออกตัวเพิ่นมาห้อมบุญเพิ่นมาทาเอาซีน
อบต
เออ
ป้าดอบตบ้านโกท่ามาผู้ให้กระโดดกระเดียด
ผู้ให้ก็ดีกันนี่
อีห่าเนี่ยมันไผนั่น
เอาหมอลำซิ่งข่อยจ้างมาใส่หมอลำหมู
หมอลำสิ่งแม่นจะได้มาคือเห็นอม
เสียใจกับว่ามีตองมกแล้วค่ะรุ่นนี้
จ้า
สวัสดีครับแม่เจ้าภาพ
เออสวัสดีบ่บังไม่ล่ำไปลาดกินหนูบางนึงไอ้หมอลำหมูเขาก็ล่ำไปเครื่องนึงไปแห้งแล้วสุไปจอดรถส่งกันอยู่แก่ใด
ฉันหลงทางค่ะ
โอ้ยสิไปหลงทองหลงทางนี่ยัง
เจ๊หา
เลี้ยงแถวกระดานมาเอาน้ำก้นกันมามา
เออมามามา
เรียกแถว
หาแม่สีชมพู
แม่สีชมพู
โอ้เมสีผู้
จ้า
เจ้าว่าไปก็ได้ตัว
เป็นยังสิ
บ่ไปดอกลึงกับเพิ่นแล้ว
อ๋อ
ค่ะแม่
อ่ะนั่งถ่ายอยู่นี่เด้อ
ไปเอารถ ผู้ใดมันก็ไปเอารถกูข้านยัง
ขอบคุณค่ะเออ
โอ้ยใจมันมึงขาดเนาะ
อ่ะอันอี อีแดดมันบอกใบหนึ่งเขาหารกันก็ได้ดอกหาคนห้อง
เออมาคิดไปคิดมากกันบ่ไปเอาเดี๋ยวเพิ่นก็สิเสียใจอีกละ
อ่า
ไปสักก่อน
จะเป็นลวดไล่เนาะ ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วคุณแม่ไปไปแล้ว
ขอบคุณที่แม่สีชมพู
แม่ ตำบักหุ่งเบิดไป
ขอบคุณแม่ค่ะ
เออ
โอ้ยมาย่ำไหนก็ให้ย่ำนั้นขอให้คุณแม่
เนี่ย
แม่
จงเจริญรุ่งเรื่องเด้อซื้อเลขซื้อหวยก็ขอถือทุกงวดรางวัลที่หนึ่งที่สองถือตลอด
เออ
ซุ่มบ่ให้กระสุยปัดสุยแป้นอยู่หันละ
โอ้ย
ว่าคักเนาะ
หาว่าตัวทีบตัวแดง
เอาจะสร้างขอเอาขอบคุณหลายๆเด้อแม่จ๋า
เออคนเอามาให้ก็เป็นบุญเป็นคุณ
อืม
จ้า
ปวดแข้งปวดขาไก่เศร้าเจ็บเศร้าปวด ผู้ใดบอกมาให้ก็นั่งทรมานนู่นนะ
บ่ได้เรื่องเลย
ไอ้โลกบ้านสิที่จังมาเดือกกระดอก
สว่า
เออหลงทางค่ะบ่ได้มาโดนจักเทียกับบ้านโกท่านี่
กระเดียเนี่ย โอ้ยปากนี่คือบ่หูจักถามคนเนี่ย
ย้อนถามคนแล้วค่ะยังไม่ได้ตีกันค่ะ
เอาถามดูซื่อก็จะได้ขากัน
ฉันแลนไก่ผุ่นไปถามคนอยู่ผุ่น
เออ
ฝากวัดน้องหินไปผุ่น
ปาดไปไกลเถอะ
ฉัน ฉันว่าย่ายย่ายทางสินี่ไปใส่ฉันว่าจังสี่
เออ
ไม่นั่นจะยังว่าทางสินี่ไปใส่จักเทียดอกกูอยู่มานี่แปดสิบปีเดี๋ยวพะนะ มิแต่กูสิตายก่อนทางพะนะฉันเลยมาถามเลยค่ะฉันหลาบเลยค่ะฉันก็เลยจอบเบิ้งคนเอา
เอาจอบ
คนไปเบิ้งหมอลำหนึ่งตองมีศาสตร์มีเสียฉันว่า
เอาต้องมีแหละน้องเหรอ
เมียน เออหอบสาดหอบเสียแมนเลยเด้อมาเปรียวบุญมากากเลยว่า
แมน
หอบสาดขี่มอไซค์ซ้อนท้ายแล้วก็ฉันก็ขี่รถน้ำกลขี่รถออกจากทางดำนั่นเลยแล่นลงทางไปหน้าหน่อยเขาหน่อยเขาสรุปแล้วซี่หาคนนั้นไปรีเลยในโลกอะ เลยบ่ได้มาหอดงานไง
หมอลำเพิ่นหลงทางพนำหมอลำหมู
โอ้ย เบื้องหน้าตามันคือท่านสมัยอยู่หลงทางบ่จักถามผู้ถามคนเนาะ
โอ้ยถามยังได้กับถามกับญาติถือว่าคือย่ายนั่นแหละค่ะ
สำนักงานมึงอยู่ไสอีหัว
ฮะ
สำนักงานมึงอยู่ไส
อยู่ดอนตานี่ค่ะขางวัดมาสิมวาดค่ะ
มาจากอุดรบ่เด้อ
โอ้หมอลำซิ่งอุดรบุญ
ค่ะ
โอ้ยมันแห่งมากง่ายตัวจากอุดรมาขอนแก่นบ่ได้ไกลพ่อเม็ดร้อยกิโลหนึ่งนั่งรถส่วนตัวแม่นบอก
มา อืม จ้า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 
เออออกจากอุดรมากับมามาน้ำพองนี่ละ
ค่ะ
หอดน้ำพองแล้วก็มาเขามาบ้านสำราญกับมาหอดขอนแก่นแม่นบอกขอน้แก่นแล้วก็ตรงไปไปหอดบ้านกุดกวางก็ไปถามคนเลย
โอ โอ้พ้นสิบอกทางมาบ้านโกท่า
สุเลยมาแม่สุหยังพี่เขาสิว่าจังซี่
ว่าคักว่าแน่เนาะแม่เจ้าภาพขา
ฮะ
จ้างฉันมาล่ำแล้วจ้างมาอยากกับซุ่มแห่บังไฟนี่ค่ะ
ห่วย
แห่บอกไฟจังไหนอันนี้หมอลำหมู
มาล่ำค่ะ
หมอลำ
มาจากบ้านพักทำใจหมดเลยเนี่ย
โอ้ยดิ
จ้า
ซูมือนี่เขาเปลี่ยนจากบ้านพักทำใจเป็นบ้านพักปวดหายหรอ
โอ้ยดิติร่างเอกอุดมศิลป์น่ะ
เออสิละ
โอ้ยเข้มสามสมัยค่ะโล่อยู่เฮี้ยนกองจุ่มปึ้มค่ะ
บ่บ่เป็นนางเอกอุดมศิลป์
เอาคณะไหนสั่น
นางเอกว่านิด
บ้านน้องหินนี่เต้น
ตอนนี้ฉันยุเพชรประพันธ์แล้ว
โอ้
ไม่ได้หลายแต่
ขอเบิ่งหุ่นนางเอกนะคะ
ยืนละ
พี่น้องเอ้ยพี่น้องตำบลศิลาเอ้ย
เออ
มาเบิ่งซอยกันเด้อบัดนี้มาเบิ่งอีหาเนี่ยมันคือตุ๊กตาแจ้งแก่แต่บัดนี้
มันก็สร้างท่วงเนาะ
ว้าอีนี่เห็นเฮียนบ่ได้จ้างสร้างเด้อนี่
เอาไปวางสั่น
ปากมันกว้างเป็นตะโมปูนเก่งนะ หรือเบิ่งสีหน้ากลัวมันยาทาน้ำขาวเบิดอายุ
เป็นจังซี่
ฟ้าสีผมมันคือพัดนิ้วพัดนี้พ่อสีอิ๋วอยู่ลงใต้ ที่เขาก็ยังละหนูบางแรงอ่ะ
กินข้าวก็ป้นค่ะ
โอ้ยมันกินกับปนบ่เนาะมันไม่กับแกงเห็ดเนาะกูว่า
คือสิฮู้ว่าเขากินเขากับแกงเห็ด
เดี๋ยวเบื้องหน้ามันคือคนเบียเห็ดเนี่ยนะ
หนังลูกเนี่ย
ท่วงหน้าท่วงหลัง อีหยังแม่เจ้าภาพ
ฮะ
ที่ไหนเนาะ
ผู้ใดมาสีเขาอยู่แถวนี้
บ่แม่นสีขาว
อีหยังอ่ะ
อบตเพิ่นอิ่มเพิ่นโกน
โอ้นอน
เพิ่นนอน
นอนโกน
นอนโกน
นอนถึงห่านหมอลำมาเลยยังว่านอนโกนอยู่
เห็นเห็นอบตแล้วข่อยก็อยากกินปลาแดกอึ้งมา
เป็นแต่แซ่บโพด
พอมันก็จะกินเขาก็ปิ้งหมูเนาะ
เอาอีนี่ก็หาพวงตะคนมึงคือฮู้ว่าเขากินเขากับปิ้งหมู
หนาแล้วแดงคือหีหมูขึ้นค่ะ
โอ้ย ท่วงอีดีเนาะ
ล่ำแบบได้หรอคะมาสองคณะแบบนี้
เอาบ่ยากจังเลยแล้วข่อยสิแบ่งเวลาให้ล่ำดอกล่ำคนละสองนาทีฟังสัญญาณข่อยเป้านกหวีดข่อยเป้านกหวีดปิดหมอลำหมูลำปั๊บ
อ๋อ
ครบสองนาทีข่อยสิเป้านกหวีดหยุดปุ๊บ
ค่ะ
หมอลำสี่กับลำต่อ
ค่ะ
คนละสองนาทีสองนาทีจนสอดแจ้งโคโลเข้าใจกติกาเนาะอีหลานเนาะ
วางสิได้ไหมเนาะ
มาค่ะ
มาคาแมงเลยกูไม่ได้เอิ่นเข้าใจกติกาตัว
จ้าจ้า
อ้าว
อีมานี่ไง
หมอลำทั้งหมดเตรียมตัว
คุณแม่เจ้าภาพตบทวันหนักหรือยังคะ
ทวันนักแม่มึงยังกูบังกองเพ่นเทศยังเลยนี่
เอาหางว่าเตรียมตัวกับสิจอบทะเลนตัวเนาะ
เรียนจังไดยี่เตรียมตัวลำ
ที่
เออเมื่อกี้นี่หมอลำหมู่ลำแล้วใช่ไหม
เออ
ต่อไปเหลือหมอลำซิ่งนะเอาหมอลำซิ่งฟังสัญญาณ ลำ ลำ
ก็ผ่าแพ้ปวดผ่ามากในกระไร เล็บกูเลยสีดอนออก แม่นว่าเดี๋ยวนี้ขันเบิดตอนนี้ยังมีตอนใหม่แล้วก็เบิดตอนนี้ยังมีตอนใหม่แล้วก็คนต่างได้เงียนหูต่างกู้ต่างพอตู้ผูกมันคำพี่ต่างพอตู้ผูกมันคำพี่ก่อนที่ซี่ขั้นก่อนไงก่อนน้อยเจ้ากันยังต่างข่อยบ่คือกันสูงต่ำเด้อพี่พอโอ้เดี๋ยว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 
เศร้าเฮ็ดอย่างมันบ่ทันได้พ่อสองนาทีอยู่
ฉันลืมหมายคู่
โอ้ย
โอ้ยหามไง
หมอลำบ่มีคู่มีบ่าเอาไหม
เอาก้อนเงินก้อนไก่ก้อนสิบหนามาหลังขอไหวพอไหวแม่ไหวพี่ไหวน้องบ้านโกท่าสกอน
เออ
ผู้ละคนกับไปเบิ้งอยู่บ้านน้องกรุงแล้วก็ยังนำมาเบิ้งอีกอยู่ขอบคุณขอบคุณหลายๆแต่ที่จริงคนกับสิหลายก็หนีดอกค่ะแต่ว่าละคนซุ่มขี่รถมาแล้วมาพอเขาเก็บบัตรก็เลยขี่เมีย
เออ
เสียแกกับบ้านโกท่านี่เจ็บตลอดกาลค่ะ อ้าวฉันก็มาสุปีแต่บ้านโกท่าก็ได้แต่ว่าฉันมาปีละคณะ
โอ้แสดงว่าอีนี่ตลก
พี่กายพี่กายมาแล้ว
มึงเป็นตลกจอนจัดเติบอยู่เถอะ
มองได้เอิญฉันก็ไปเมื่อราคาฉันได้ฉันตายเลยฉันไม่ได้ง่าย
เออ
อ่ะก้อนอื่นก้อนไก่ก้อนสิบนามาหลังไหลอ่อนย่อคู่เป็นการธรรมดาสากร แล้วจะมาคุกุสันโทโคนาคามาโนกัสสโปโคตามอ
งะ
ทั้งเป็นอบตทั้งเป็น
ลามงัวไว้ใกล้เฮียน
เลยจังมาพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง
อิรจนา
เพคะ
สองอาทิตย์
พอว่าเอาผัวซะ
ลูกว่าเอาไหมคะ
มึงต้องเอา
พอนางเอ้ย
ลำซิ่งลำ
เอาที่ใจใจนะเต้นเต้นหามังฟอดฉันละพี่น้อง
เอ้ยเอา จวด
เฮ้ยเฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อน
เฮ้ย หมอแค้นกับหมอลำก่อนเกี่ยวกันว่ามันงูไรไก่ ปักปังเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาผิวเถอะป้าดเอววะ
เอาเด้อละพ่อเอาเด้อละแม่ได้ยินอย่างน้อละแม่บ้านนี้ได้ยินบอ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 น
อิรจนา
เพคะ
มึงได้ยินบ่
ได้ยินอยู่
ได้ยินหยัง
ได้ยินวอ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 น
อีห่ามึงเอ้ยยังมารับน้ำกูเสืออยู่
ตายแล้วศิษย์เอกไม่ใช่อุดมศิลป์
อีปอบนี่ปึกปันออกสมอบ้านโกท่ามาบ่ได้อะ
เอาคือสิว่าอสมบ้านโกท่าปึก
โอ้ยไปอบรมใหม่ๆบ่หูจักว่าไส้เรดเป็นจังได
เออ
เอาไปว่างไปใกล้ๆกับภูเขาขัวเอาเขาขัวไปหยอดน้ำน้ำนองบดตำบลศิลาโลด
โอ้มันคือกันเนาะ
มึงอย่ามาแซวกูเด้อตาผู้บ้าบ้านนี่แซวกูกูก็ศูนย์แพงแล้วเด้อ
เอาเขาแซวจังไหนคือสิศูนย์
โอ้ยจอดรถลงมาปั๊บเด็กหน่อยหัวตอกปัดเนี่ยมันก็แซวบ่เกียดฉันจังเม็ด
เอาเขาแซวว่าจังไหน
มันว่าเอี้ยเอี้ยจะมันคืออีแพ้วพ้าวเถอะมันว่า
เขาทวงมาคืออีเพี้ยวเผามันก็บุญหัวเลยตัว
แพ้วพ้าวได้ขออีพือพับผลเอาคนละคนเนาะ
โอ้ยทำไมกูท่วงกูก็ดีว่ามึงอีถาดห้างนี่
มึงที่ไปศูนย์หาที่แตกยังภูมิใจนะเป็นหยัง
คนบ่จักกันเมื่อวานนี่แหละ
เฮ้ยแต่เขาท่วงกูว่าเขานี่คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่กูยังซื่อๆอยู่
ผู้ที่ท่วงอีพ่อเนี่ย
เออ
แห่งมาท่วงลาคักหลายังบ่ปาก
เขาท่วงลาว่าจังใด
ท่วงลาว่าคือน้องอุ๋งอิง
มามาเหมือนสุคนบ่ จ้าจ้ามามาไล่ไล่ด่ากันมาเลยจ้า
โอ้ยตั้งให้ส้มผู้ก็คิดว่าแล้ว
อีคุ้ยเขาเอิญมึงมันเอิญกูอีสัตว์
เอิญเอิญกูไม่ได้เอิญแม่กูมึงรู้ว่าแม่แม่กูเป็นคุ้ย
แล้วว่าป้าป้าพะนะกูกับมาแล้วเขาเอิญกูป้าเนาะ
เจ้าบ่เป็นป้าเนาะ
ให้เงิน
เอิญหยัง
จ้า
โอ้
กูกะซี่ว่ากูบอกกูบอกอืออืออยู่
ขอบคุณค่ะคุณ แม่
เจ้าเจ้าบ่เป็นป้า
เป็นหยังเหรอ
ขอบคุณค่ะคุณพี่สุดสวย
เจ้าพ่อลุง
มาไหมอีสัตว์
นั่น
เนี่ยเพราะว่าอีกละ
เฮ้ยกูสร้างไปเถอะ
ยืนอยู่นำกันแต่ว่าหกคนให้สองคนเนาะ
มึงอย่ามึงอย่าเอิญคุณแม่เด้อเอิญคุณพี่เด้อเครียด
เออ
อืมโอ้
ขอบคุณค่ะคุณพี่ค่ะ
เออเออ
ขอถ่ายรูปได้ค่ะเอาไปนอนด้วยก็ได้ค่ะ
เออเออเออ
มาตั้งที่อาจ้ะ
ไปทั้ง
ใช่ล่ะ
ผู้ใดเอิ้นป้าอีก
พูดกัน
พี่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 อ้ายไงคอยนี่ใหญ่จังจังนี่
อีแดงมึงจะลุกไปอีสัตว์
เพิ่นเอาเพิ่นเบิ่นกูติ
ใช่ล่ะ รถน้องเจ้าติแม่พ่อมาติ
หากินสิ้น เป็นไผเอิ้น
นั่งอยู่นี่กูสังหรณ์ใจแต่แต่วังเว้นแล้ว
ว่าเป็นหยัง
เป็นยังล่ะต่อ
กูย่างเลาะอ้อมกำแพงวัดบ่มีซื้อน้ำสกุลคุณคุณจักหนึ่ง
พี่น้อง
อดอดเอาต่อเดี๋ยวไปรับงูบนบ้านคอยได้แท้เฮ้า
แสดงว่า แสดงว่าบ่มีพี่น้อง
แม่นแล้ว
บ่
ไอ้เขาท่วงมึงบาดจังไหนก็มึงคือจังไอ้ส่งเครียดส่งขมเท
โอ้ยจะมันยากแต่รอบนี้เอาไปไปไปทายไปแล้ว
โอ้ย มันแก้เจ็บท้องนี่จุติรูปเนี่ยมาทายกันเราก็แย่เสร็จ ไปแดกไปทายเพิ่นรูปที่นี่นี่เอาไปติดไปเฮี้ยนให้ประกาศขึ้นก็แล้วกันละไป
ทายโลดว่ายากดอก แต่ว่าจะทายไปถึงกำแพงวัดกับเป็นพ่อ
เอาทายค่ะยิ้มสักวันได้ล่ะ โอ้ยจะพูดอะไรเนาะ
สาธุเด้อกล่องแตกเลยเด้อมา
อยากทายรูปผมรักกลัวผีจังเลยพะนะ
โอ้เรียกว่าเตรียมสูตรไปเด้อพี่น้องขออภัยหลายๆตลกช่วงนี้
เดี๋ยว ปวดเหี่ยวไปเหี่ยวกันนะ
หาเรียนสะก้อนจบจังไป
โอ้ยที่มาถ่ายรูปอยู่นี่ก็ปวดเหี่ยวตัวโดนกระดอก
โอ้ท่านแล้วได้ดาบสอหายได้ขันว่าได้วอนวอนอีกนี่
อดเอา โอ้ยมาทายหลายเทียเท่านี้ ท้องร่วงบ่เลย
โอ้ย
เอาขอบคุณค่ะ
ไอ้
ขอบคุณหลายๆ
แล้วเราบอก
มา
ค่ะมามาบัดนี้ดามา
ฮะ
เอาจังสี่ซะไป คอยมาย่านมันแจ้งก่อนเอาตอนเรียกครูซะ
เรียกครูได้บ่
เอาก็เรียกครูแล้วเดี๋ยวน้องคอยจะเห็นลูกเขยเจ้า
เฝ้าอะไรคือบ่ไปเรียนคุณจับก่อนหล่นมือ
เอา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 เรียกครูซะ
เอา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 เรียกก็เรียกนั่น
จะเฝ้าท้ายรูปโดนหลายข่อยก็ลืมหมูเจ้าล่ำยังยังเกาะ
เนี่ยอีห่าเนี่ยก็ได้
เอา ลำเลียงสังท่องงอปลา
โอ้ยมันมาแม่นดอกข่อยเดี๋ยวเบื้องหน้าลูกเจ้าแล้ว มันต้องล่ำเลียงนี่แม่เลี้ยงลูกเป็นปอบพ่อเป็นหมอถ้ำนี่แม่
ยัง
มันจังสิเข้ากันตัว
โอ้
ผีล้วนๆเลย
มึงสร้างท่วงเนาะกลัวเป็นรถเหยียบตายอยู่บ้านสำราญแล้ว
แม่ยังล่ะ
โอ้เป็ดดิ
กูเห็นอยู่วังเว้นนั่น
แม่ยัง
แมว
ควรหนาม
เอาละเลยว่า
เอาจังสี่สลดจนา
พอ นะ
โอ้ย อีหาเนี่ยก็ได้เฝ้าไรมึงก็บอกไปล่ำทาซะแล้วก็เมืองพ้นมือ
เอาจังสี่สลดจนาเอ้ยพ่อนี่อยากให้ลูก ได้ผัว
เออ
จ้า
เอามาปกครองบ้านปกครองเมืองแทนพ่อ
แอน
พ่อนี่ก็เฒ่าแก่สลาลงมาทุกที่ทุกวัยแล้ว
เออ
อ่าพ่อสิให้มึงอธิษฐานบนบานศาลกล่าว
เออ
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดินจงว่าเป็นสักขีพยาน
ถูกต้องแล้ว
อ่าอะไรรถยุคข้อมึงเนี่ยให้มึงอธิษฐานเลย
เดี๋ยวสักก่อนไม่ยักอะไรรุดนะ
พวงมาลัย อธิษฐานไปลูกขันพวงมาลัยอยู่ในมือผู้ใดคือผัวของนาง
พูดแล้วมันอธิษฐานในใจ
เอา ขันชุดได้ยินสุกอธิว่ากุ๊บอธิษฐานว่าถูกต้องอ่ะเนาะ
เสียอย่างเกาะจะฝะ
นี่ อธิษฐานเรียกครู
อธิษฐานเรียกครูเสียวผัว
โยนมาไล่ไปหาไผ่พวกนั้นได้ครูไปเซิ่งฟรีๆ
โอ้ยกูมาเรียกตนบักนั่นแต่น้อบาดนี่ ให้ฉันถามเธอไง
ถามหยัง
มื้อนี้วาเลนไทน์
เออ
ได้ดอกไม้จักดอกไป
บอ
มึงอยากได้บ่
อยากได้
ตายซะที่หามึงคนเอาไห้เบิดบาน
โอ้ย
ได้หอดน้ำผะ
เลี้ยงนี่กูสิตายกูถ่าพอมึงตายน้ำอยู่
เออพอดีละส่วนไปกันกับเมียมึง
นั่น
เอาสิซะ
ไปจังไหน
ฉันถามเธอเนี่ยเกิดมาฉันก็บ่เคยถามคนจักเทียดอกฉันเนี่ยเธอฉันเลยอยากถาม
ถามโลดขึ้นว่ากูเป็นคน
มึงว่าเป็นคนที่เลย
เมียมึงเคยอุ้มมึงใส่แอวจักเทียบอถ้าเกิดมากก็ว่าสิถามบางสิ
ใส่รถยู่ผมด้วยเหรอ
ได้กินข้าวห้อยเจียน้ำขอบอว่าสันดอกไปกินก๋วยเตี๋ยวมึงได้กินลูกชิ้นบอ เอาผู้ให้แท้สมมติว่ามึงเป็นกบเนี่ยกูก้นพ่อกูกับบ่เอาเด้
คือสิว่าเอา
โอ้จังสีอ้อมจังยังจังสีแซ่บแต่สิไข่เนี่ยจะใส่ผักใส่นั่นล่ะ
เอาไปอย่างคือบ่ใส่
บ่ใส่ที่อีนี่มันขิวกับผักใส่ เอาเรียกสลาบันกูไปแล้วมึง
อ้าวเฮ้ย
เดินว่ากูคัน
บ่ตามเป้ามัน
เออ
อ้าวสิไปใส่ไรฮะนี่ พอท่องใสทับถนน
โอ้โหท่องใส่มาปอแค้นเลย
ทะลุ่นโชคซะก้อนนี่ พวงมาไล่ไปคล้องถือข้อปั๊บ ได้ฉันไปเสื่องฟรี
มาว่าความตูมา
นี่ละลูกเขยกูเป็นผู้จังซี่ละบาทเนี่ย
มันมาจังไหนล่ะ
ๆเออ มันว่าขันได้พวงมาไล่ไปถือข้อมันมันสิได้ฉันไปเสื่องวัตีมันว่าจังซี่
ถามเจ้า
เออ ที่พ่อใจเติบโตหัวขวัญทั้งยกโปแถมก้อย
เอาคือว่าเหือ
ขอบคุณลูกเกมพระธาตุขาม
พระธาตุขามแก่น
ขอบคุณ
ขอบคุณอวดกูเป็นไว้
โอ้บักฮาเนี่ยดูกังๆเลยวะเมาเหรอ
ไม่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  เฮ้ย
ฟังมันสักก่อนมันมาอย่าง
ไม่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 
เออ
เออ
ฟังเลย
นั่น
มันว่าเอาข่อยดอกมันว่าขันได้ข่อยไปนั่นมันไปนั่งแท่งเอียนผู้เดียวกับสิมันกว่า
แท่งเอียนเถอะ
เออ
เอาโยนเลย
โยนไหม
นี่หาเอ้ยโยนกับโยนมันมีศีลจังเม็ดน้อยมันขี่ไล่ไอ้
มันมีศีลนี่กูว่าเป็นพระแม่กูสิมีศีลมาแต่สาย
มันเลยต่อจะเฝ้าไปเอาปะเนี่ย ถืออันนี้ไม่ข่อยจะเข้าก่อน ถือมาจะเข้าก่อน เออเว้ากันสู้ป่ะเนี่ย
เสด็จพี่ เสด็จพี่
ตายแล้วมักต่อ
ที่รักของเมีย
เพื่ออะไร
ก็เสด็จพี่นั่นแล้ว
บ้า เดี๋ยวตีนตกตาเดียว เห็นว่ากูยังสี่กูก็เรียกเลยเด้อ
มันบ่แม่นจังสั้นเพคะเสด็จพี่
เนี่ย
พวงมาลัยพวกนี้มันเป็นบุพเพสันนิวาสสายนิ่งสายแน่นแต่ปางก่อนอธิษฐานแล้วว่าขัดพวงมาลัยไปถือมือผู้ใดผู้นั้นได้เป็นผัวของรจนาซึ่งเป็นองค์หญิงแห่งเมี่ยงนี่เพคะ
ก็เป็นองค์หญิง
จ้า ยอดรัก ยอดรักของเมีย
เออ อีดีดีดี
เพคะ
โอ้ยเดี๋ยวบางหนักวันปลาไหลต่ำเทียนนี่บางเลย เอาเอาก็เอา
เอาติ เอาติเพคะ
เออก็จะไข่ก็ซักวาวอยู่ตัวหัว
เอาใส่ว่าวาเลนไทน์เนาะเพคะ
เออวาเลนไทน์ไป
ยอดรักของเมีย
โอ้ยมึงอย่าบอกความนี่กูหักที่ออก
แล้วสิพาไปใส่ล่ะได้มาตกลงปรงใจกันแล้วกับฟังคำลูกคำเมียสั่งภาษาสอนกันตัวเนาะ
โอ้ก็ดีเป็นละ
ผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่ามิแต่ข่อยและเจ้าทับของเผามือมือมึงเขาหมอเข้าใจบ่ เวลากูบอกกูสั่งหยังล่ะเสียฟังกูอย่าปฏิบัติตามกฎกฎของกู ซักผ้าหุงข้าวถูบ้านล้างถ้วยล้างจานกวาดเยี่ยนกวาดสั้น มันเป็นหน้าที่ของมึง ยามมื้อเช้าละหุงข้าวเป้าไฟกูสิแตก แดกแล้วมึงค่อยแดกตามจะกระย่างหนี เวลากูสั่งกูสอนย่างหนีกูกูไม่ชอบ เข้าใจบ่ บักซาดหมา กูเมียมึงจะมาแม่นแม่มึงเนี่ยบักขี้ขา ปัสสาแม่มึงเลี้ยงมึงฮอดมือไงตอนตัวผัวแม่พี่ตัวมึงเลี้ยงมึงฮอดมือตายกูปิดตัว
เอ้ากูคือว่าท่านเด็กกันก็มึงเดี๋ยวนี้
คอยซ่อมไว้
ว้ามันจะบังคับกูต้องหัวปีแต่
กำลังแรงใจครับเสียงปรบมือสักครั้งให้กับทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ครับ